รองศาสตราจารย์ดร.เสรี ศุภราทิตย์ผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตและคณะกรรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติเปิดเผยว่าในช่วง 3 เดือนนี้คือเดือนกันยายน ตุลาคมและพฤศจิกายน ประเทศไทยจะมีปริมาณฝนตกหนักมากขึ้นและระยะเวลายาวขึ้นซึ่งไม่รู้ว่าพายุจะเข้าช่วงไหนจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าพายุปีนี้อาจเข้าไทย 2-3 ลูกอาจจะมีโอกาสเป็นฝนในรอบ 100 ปีเพราะดูจากสถานการณ์ฝนที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้เป็นฝนรอบ 80 ปีซึ่งกรุงเทพสมัยพลตรีจำลองศรีเมืองเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเคยมีฝนตกรอบ 100 ปีและปัจจุบันโอกาสจะเกิดฝนตกหนักเช่นนั้นก็มีมากดูจากสถานการณ์ฝนปีนี้ที่เกิดขึ้นในหลายประเทศดังนั้นสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่เหมือนปี 2554 มีโอกาสเป็นไปได้สูงเพราะปริมาณน้ำฝนเท่ากันอย่างไรก็ตามลักษณะการท่วมแตกต่างจากปี 2554 ที่มาเร็วและน้ำหลากและการระบายน้ำออกจากเขื่อนใหญ่ซึ่งปีนี้จะมาจากน้ำฝนแนวพายุที่อาจจะเลื่อนมาจากภาคกลางทำให้น้ำเต็มทุ่งจนล้นเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจเขื่อนป่าสักน้ำเต็มเขื่อนระบายน้ำลงมาฝั่งตะวันออกหากน้ำเอ่อล้นมาถึงคลองรังสิตและส่วนทางฝั่งตะวันตกน้ำล้นคลองพระยาบรรลือเมื่อไหร่ให้คนกรุงเทพเตรียมป้องกันตัวเองก่อนเพราะพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลพื้นที่หน่วงน้ำมีน้อยภาครัฐอาจจะต้องทำความเข้าใจล่วงหน้ากันว่ามีพื้นที่ถูกท่วมสูงประมาณ 1 เมตรทั้งนี้ในส่วนรัฐบาลเองขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลที่จะชี้แจงต่อประชาชนอย่างชัดเจนว่ารับมืออย่างไรมีเพียง 13 มาตรการตามเดิมที่ป้องกันอะไรไม่ได้เช่นปี 2564 น้ำท่วมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีปทุมธานีประชาชนก็เกิดความขัดแย้งประท้วงปิดถนนไม่ต้องการให้ระบายน้ำเข้าพื้นที่และเร่งระบายออกเพราะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ลงไปทำความเข้าใจก่อนเกิดเหตุสำหรับนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจะต้องชี้แจงข้อมูลเปิดเผยแผนการรับมือต่างๆให้คนกรุงเทพมหานครรับทราบและเกิดความเข้าใจถึงสถานการณ์ฝนที่จะตกหนักมากขึ้นต่อเนื่องจากนี้เพื่อให้เตรียมป้องกันตนเองก่อนรัฐบาลด้วยอย่ารอใช้แต่มาตรการเยียวยาช่วยเหลือเพราะการป้องกันย่อมดีกว่าให้ประชาชนทะเลาะกันเองอย่ากลัวว่าจะตื่นตระหนกซึ่งคนที่ตื่นตระหนกคือคนที่รอดเพราะทุกคนล้วนเคยมีประสบการณ์จากปี 54 มาแล้วรองศาสตราจารย์ดร.เสรีกล่าว